กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Mighty Cash นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาพบกับโปรเจกต์ Battle Pokemon กันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับซ้ายมือนะครับจะเริ่มมาเป็น deck tag team เลชิดอนนะครับผมเป็น เลชิรัมบวกกับลิซาดอนนะครับผมส่วนทางด้านขวามือจะเป็น tag team เซคคอมเลชิรัมนะครับก็วันนี้นะครับมา battle กันเรียกว่ามวยถูกคู่เลยนะครับผมทางด้าน เลชิดอนนะครับได้เริ่มก่อนนะครับผมเปิดมาด้วยท่าหินขัดไฟนะครับทิ้ง Energy ไฟกับมิวแทงนะครับ search Energy ไฟ 4 ใบขึ้นมือไปนะครับ ก็น่าจะใช้เวลเดอร์นะครับผม ถ้าทำการ search แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับและทำการหยิบคาคิขึ้นมานะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆติด Energy แล้วกดคาคิอัดหน้าไปเลยนะครับผม เข้าทางฝ่ายเลชิรัมเซครอมนะครับผม ทางฝั่งเลชิดอนนี่ตั้ง deck ได้แล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันที่ทางฝั่งเลชิดอนนะเลชิรัมเซคคอมกันบ้างนะครับตั้ง Stadium Ultra Space นะครับผม และทำการ search pokemon มาตอนนี้ทำการคัด deck นะครับ และกดใช้ N Resolve นะครับบอกว่าเปิด top 6 ใบนะครับหา Energy พื้นฐานติดให้กับ pokemon ที่เป็น pokemon มังกรนะครับผมได้ตามจำนวนเท่าที่หาเจอเลยนะครับแต่ก็ถ้าหาไม่เจอก็คือใช้ว่าวนั่นเองนะครับผม ก็หาเจอเป็น Energy ไฟทั้งหมด 3 ใบเลยนะครับ และบอกผ่านทันทีเลยนะครับผมเข้าทางฝั่ง เลชิดอนนะครับกด Ultra Spread เหมือนกันนะครับผมทำการเช็ค deck นะครับ แล้วก็ให้คัดกรองนะครับ แล้วก็น็อกไปนะครับตี 230 damage นะครับ ทางฝั่งเลชิรัมเซคคอม ยังไงเอ่ยจังหวะนี้ ก็ทำการถอด Energy และ Retreat แล้วก็ทำการดูด Energy นะครับ แล้วก็กดใช้ชิโรนะไปนะครับผม ก็พยายามจะหาวิธีการตั้งบอร์ดให้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าใช้เจ้า tag team เรชิรัมเซคคอมตีเนี่ย ก็มีโอกาสจะน็อกเรชิดอนใน one hit KO ได้เหมือนกันนะครับ และทำการ เปิดการ์ดจากการหมุนชิโรนะนะครับ และได้เป็น จิราชิพร้อมสเก็ตบอร์ดนะครับ และทำการ retreat ไปแล้วด้วยใน turn นี้ แล้วก็ติดจี Energy ไฟไปให้ที่เรชิรัมเซคคอมนะครับ แล้วก็กด เป็นMystery Treasure นะครับ search เป็น คาปูเทเลฟู แล้วก็ search ลิเลียขึ้นมือนะครับ แต่ว่า turn นี้น่าจะใช้ supporter ไปแล้วนะครับ ก็เตรียมตั้งบอร์ดไว้สำหรับ turn หน้านะครับ แล้วบอกผ่านเลยนะครับ มาถึงทางด้าน เรชิดอนกันบ้างนะครับ เรชิดอนทำการติด Energy ไฟไป 1 เม็ดนะครับ ทำไงต่อเอ่ย ก็ทำการติด Energy ไปให้ที่ Snorlax EV นะครับผม หรือว่า Tag Team Capricorn EV นั่นเองนะครับ และกด Mount Lorana นะครับผม ทำการ สวิชอย่างเดียวนะครับ และติด Energy ไปอีก 1 เม็ดนะครับ อ๋อ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ทำการติด Energy นะครับ แต่ว่าเป็นท่าตีนะครับ ตีแล้วนำ Energy 1 ใบจากบนมือยัดให้ EV Snorlax นะครับ แล้วก็ทำการมาถึงด้านฝั่งเรชิรัมเซคคอมกันบ้างนะครับ ทำการ Retreat แล้วก็ถอยเรียกจิราชิลงมานะครับผม ก็น่าจะพยายามหาโคโค่ปีซึมเพื่อมาระเบิดให้ติด Energy นะ จังหวะนี้ ทำไงต่อเอ่ย ยังไม่ได้ทำการบิดจิราชินะครับ และทำการบิดจิราชิไปนะครับ เช็คมือเช็คของที่เปิดได้ หยิบเป็น Mystery Treasure ขึ้นมือนะครับ แล้วกดใช้ไปเลยนะครับผม กดใช้ Mystery Treasure นะครับ ทิ้งPokemon Communication นะครับผม แล้วก็ลงเป็นN Tag Team เรชิรัมเซคคอมนะครับ ก็ตอนนี้ไพ่ที่ทางฝั่งเรชิรัมเซคคอมตามอยู่1ไพ่นะครับ แล้วก็มาเป็นทางด้าน เรชิดอนนะครับ กด Hyper Ball ไปแล้วกดกัสมานะครับ น่าจะทำการดึง tag team ขึ้นมือนะครับ แล้วกดหินไฟไปด้วย น่าจะทำการกด GX และน็อกได้3ไพ่หลอมๆแน่นอน และกัสมาเป็นที่เรียบร้อย ได้ไหมเอ่ย จังหวะนี้ หงาย GX อัดหน้าเข้าไป 300 damage ครับ KO ไป 1 ตัวนะครับผม take ไปหลอมๆที่3ไพ่ตอนนี้2ไพ่ต่อ6ไพ่นะครับ เข้าทางฝั่งเรชิรัมเซคอมนะครับ ทำการบิดจิเรชิและเจอโปเกเกีย 3.0 นะครับ เอายังไง เอายังไง จังหวะนี้ เอาเป็นเก็บโปเก 3.0 นะครับผม ตอนนี้คนพากย์ไม่ทันแล้วครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากนะครับ และตอนนี้ทำการคัด deck นะครับ และจะเปิดโปเกเกีย 3.0 ต่อนั่นเองนะครับ ทำการเปิดมา 7 ใบทั้งหมด นำเป็นชิโรนะขึ้นมือนะครับ ตอนนี้ขอเพียงแค่ Energy ไฟฟ้า 1 ใบก็จะสามารถน็อก เรชิดอนได้เหมือนกันนะครับ และทำการ ใช้ชิโรนะต่อเลยนะครับ ใช้ต่อเลยหรือเปล่าเอ่ย และทำการใช้ชิโรนะต่อเลยนะครับ และแปะเป็น stadium ป่าโทคิวะก็น่าจะน็อกได้นะครับผม search มาเป็น Energy สายฟ้านะครับ ก็เรียกว่าแลกหมัดกันไปนะครับ เรียกว่ามวยถูกคู่นะครับ จังหวะนี้ ก็เอ็นเรชิรัมเซคอมตีไปที่ 270 damage นะครับ ดอกหนึ่งนี่หน้าสั่นสั่นกันไปหมดทั่วหน้าเลยนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไพ่อยู่ที่ 2-3 นะครับ และตั้งเป็น stadium แท่นบูชานะครับ pokemon ไฟและ pokemon เหล็กจะไม่มีค่า weakness นะครับผม และกดมาเป็นทางด้าน tag team ชิโรนะแคทริยานะครับผม ทิ้งการ์ด1ใบนะครับผมจะสามารถจั่วการ์ด3ใบแล้วก็เก็บ supporter ขึ้นมือได้1ใบนะครับผม และทำการใช้ Energy หินขัดไฟนะครับ และติดให้ Eevee Snorlax หรือเปล่าเอ่ย หรือยังไง จังหวะนี้ ติดให้ Eevee Snorlax ไปนะครับ ใช้เปล่าเอ่ย ไม่ใช้นะครับผม และใช้เป็น Switch แทนนะครับ Switch เป็นที่เลเล่ขึ้นมานะครับผม ยังไงเอ่ย ขอเช็คใหม่ก่อนนะครับ จังหวะนี้ เพราะว่าเอ็นรีโซฟเนี่ยมีนากาแล้วตั้งเป็นมาชาโดอัดหน้าไปเลยครับ จังหวะนี้ไม่นงไม่หนีมันแล้ว น่าจะเตรียมรอหวดอย่างเดียวเลยนะครับ และทางฝั่งเลชิดอนทำการโจมตีไปเลยครับผม เสี่ยงดวงเลยนะครับว่าเขามี Energy อีก 1 เม็ดหรือเปล่า และโดนสแตมป์อัดหน้าเข้าไปนะครับ และติด Energy ไฟ 2 เม็ดนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 180 damage นะครับ ถ้ามี 1 Energy ก็จะสามารถทำการน็อก อีวีคาปิกอนไปได้นั่นเองนะครับผม มาดูกันที่ช็อตนี้นะครับว่าจะได้ Energy หรือเปล่าเอ่ย จะเป็น Energy อะไรก็ได้นะครับ และทำการคัด deck ไป 2 ใบนะครับ เปิดมา 2 และมี Energy นะครับทำการน็อก อีวีคาบิกอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางฝั่ง N เลชิรัมเซคอมเป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะครับผม
ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ